สวัสดีพี่น้อง สวัสดีพี่น้องปองป่าสุขุสุขคนนะพี่น้องยินดีต้อนรับสู่ห้องพรพระคือชาแนลนะพี่น้องมาตัดผมกันพี่น้อง มาตัดผมกันนะครับ วันนี้ได้นายแบบมาจากบ้านผือ ได้นายแบบมาจากบ้านผือพี่น้อง บ้านผือซิตี้ ของเรานี่แหละบ้านใกล้ๆกันเนี่ยแหละประมาณสามกิโล สามโลหาโล จะกิโล
จักเด้อ
คือไม่ได้สั่งมันมาไม่เคยสั่งกิโลมันมา ไม่เคยชั่งกิโลก็เลยไม่รู้ว่ากี่กิโล ไม่รู้ว่ากี่กิโลเพราะไม่เคยชั่ง ถ้าต้องใส่กวนอิ่มแล้วมั้งพี่พ่อมา หนาเลยขาว เนาะ หนาขาวได้สมัยตะกี้ก็ใส่ตะกวนอิ่มแล้วหนาขาว
แบบนี้
ยีหลีเด้
ลูกค้าหลายบ่มื้อ
มื่อนี้ลูกค้าก็โอเค เมื่อวานหลาย เมื่อวานหลายมื่อนี้กับโอเคเมื่อวานนี้ก็โอเควันนี้ลูกค้าก็เยอะอยู่ วันนี้ลูกค้าก็เยอะอยู่ มาได้พี่น้องเด้อมาเสริมรอกันได้พี่น้องเราจะตัดทรง undercut นะเพื่อนๆนะ ทรง undercut นะครับ รอชมนะเพื่อนๆนะ ลูกค้าจะชอบตัดทรง undercut นะครับตัดทรงไอ้ร่วมสมัยนะฮะ ตัดทรงร่วมสมัย ทรง undercut สไตล์ช่างพรนะเพื่อนๆ สไตล์ช่างพรนะครับ ฝากเพื่อนๆติดตามหน่อยเด้อ ฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจหน่อยเด้อพี่น้อง สไตล์ใครสไตล์มันเนาะเพื่อนๆเนาะ อันนี้ก็จะเป็นสไตล์ของช่างพรเนาะ ทรง undercut อันดับแรกเราก็แบ่งผมขึ้นเก็บไว้ด้านบนนะเพื่อนๆนะ แบ่งผมให้สะอาดนะครับเวลานั้นเวลาเราทำงานมันจะได้ทำง่ายเนาะ มันจะได้ทำง่ายต่อจากนั้นเราก็ใช้ปัตตาเลี่ยนเบอร์สองนะเบอร์สองนะเพื่อนๆนะ เบอร์สองขึ้นทรงนะฮะ เบอร์สองขึ้นทรง ใช้เบอร์สองขึ้นทรงเนาะเพราะว่าเราไม่ต้องการให้มันขาวมาก นะฮะไม่ต้องการให้มัน ผมด้านข้างขาวมากนะครับผม ไม่ต้องการให้ผมช่วงนี้มันขาวมากนะครับผมช่วงนี้เห็นไหม ช่วงนี้คือไม่ต้องการให้มันขาวมากเนาะขาวมากเดี๋ยวมันจะหลอก หลอก แล้วแต่ลูกค้าต้องการแหละเพื่อนๆบางทีลูกค้าต้องการขาวเราก็ต้องทำตามที่ลูกค้าต้องการเนาะ แต่ แต่คือแต่ก็คือว่า ถ้ามันไม่สวยเราก็ต้องบอกลูกค้านะฮะเราก็ต้องบอกลูกค้าด้วยบางทีลูกค้าไม่ใช่ว่าจะรู้นะฮะ คือลูกค้าต้องการตัดแต่ลูกค้าไม่ใช่รู้ว่า ขาวแล้วมันจะมีผล ยังไงไม่สวยก็มีเนาะ ขาวเกินแล้วมันก็ดูหลอกนะฮะ ลูกค้าเป็นคนจ่ายเงินเราก็ต้องตามใจลูกค้านะเพื่อนๆ <laughs> เนาะแม่นบ่ความ
อืม
เราก็ต้องตามใจลูกค้าเด้บางเทื่อ
ผู้ติดตามไลน์บ้าง
ผู้ติดตามติดผู้ติดตาม สามร้อยกว่าสามร้อยเก้าสิบ
ยู
ติดตามให้ในเด้อ
YouTube เขามีกำหนดบ่
มีสิปีหนึ่งให้ต้องให้ผ่านต้องให้ได้ พันคนอย่างเงี้ยพี่พรยังไม่ผ่านเลย
ผ่านบ่
ยัง พี่พรยังไม่ผ่านเกณฑ์เลย
ผ่านไปปีหนึงแล้วเด้
มีแอนปีหนึ่งในปีที่สองไม่สิผ่านมา
ถ้าบ่ผ่านเนี่ย
ไม่ผ่านก็ไปเรื่อยๆมันก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆจากพันหนึ่งมันก็ต้องเป็นสองพัน
อืม
มันก็ต้อง เพิ่มขึ้นไปเรื่อยเลย เพราะเขามีกำหนดอยู่แต่มันก็คงน่าจะได้อยู่หรอกเพราะว่า มันน่าจะได้อะ มันขึ้นอยู่กับที่ว่าเราขยันลงคลิปไหม สนุกกับการทำคอนเทนต์ไหมคอนเทนต์เรามันสนุกแค่ไหน ประมาณเนี้ย บางทีเราก็ไม่ค่อยมีเวลาออกไปถ่ายข้างนอกบ่ค่อยมีเวลาสินะ บ่ค่อยมีเวลาออกไปถ่าย คลิปข้างนอกเสียก็ได้แต่ลงคลิปบางทีก็ลงคลิปอันสั้น ช็อตลงสั้นเฮ็ดผมนี่แหละเฮ็ดหน่อยพี่พรเลยลงคลิปเฮ็ดผม อันนี้ก็จะลงคลิปช็อตสั้นอยู่นะ คลิปช็อต ลงคลิปสั้น ลงคลิปสั้นน่ะมีผู้ติดตามเยอะผู้ติดตามเพิ่มขึ้นนะของพี่พรน่ะ สงสัยคงจะได้ทำคลิปสั้นแล้วอ่ะ คือถ้าผู้ติดตามครบ เราก็ต้องไปทำชั่วโมงอีกนะป้อมทำชั่วโมงอีกสี่พันชั่วโมง คนดูอ่ะ คนดูต้องครบสี่พันชั่วโมง มันถึงจะผ่านกฎของ YouTube ไม่งั้นก็ไม่ผ่าน
บัดคลิปกินกับคนคือเบิ่งหลายเลย
ฮะ
คลิปกิน ผมก็เบิ่งคลิปกินแต่ว่าบ่ค่อยได้กดนะอันนี้ให้เจ้าดอกคลิปแบบกินจังซี่แหม
อืม คืออันนั้นเขาเป็นกระแสแล้วไงคือเขาผ่านกฎแล้วพอผ่านกฎแล้วทำอะไรก็มีคนดู
เราเข้าใจอยู่แต่มีแต่เจ็ดหมื่นมีแต่แสนมีแต่อันนี้ป้าหลายแห้งผมเบิ่งป้า
แม น แมน
มีแต่คลิปกินทั้งนั้นเลย
อ่าฮะ
อย่างนี้เบิ่งพ่อใหญ่อิหยังอ้วนๆอยู่อั่นอุบลเลยคือหยังอ้วนๆกินกับพ่อใหญ่เตี้ยๆนะ
เออพ่อใหญ่แพ้วเสี่ยงแพ้ว
เดี๋ยวนี้ แม่แม่นแม่นเฮ็ดอันนั้นนี่กินนะครับ
อ่าเสี่ยงอันนั้นเสี่ยงแพ้ว
แม่นกินก้อยกินหยังผมเบิ่ง
เสี่ยงแพ้วเพิ่นกระดังแล้วเสี่ยงแพ้วเพิ่นอันเพิ่นเป็นอันทางเพิ่นเป็นอันโฆษกในการรายการวิทยุ
แม่นแล้วก็
ทางอัน อันนี้
บางเราเลยกลายเป็นอันนี้นะแม่นบ่ล่ะเทิงอัน
อืม แล้วอันไปหา เอฟ ซี เอฟ ซี แล้วหลาย เอฟซีพ่อใหญ่เสี่ยงแพ้ว
แล้วเราไป หาพ่อใหญ่อัน หัวขาวๆบัดนี้ไปมองนั่นมองนี่มันเลยมันเลยภาคอีสานมันเลยไปพ่วงกันไปหมดเลยเนาะ
แมนครับแมน
ไปหาพ่อใหญ่นั่นอยู่บุรีรัมย์ไปหาพ่อใหญ่นี่อยู่นี่จังซี่
แมนเพิ่นเพิ่นดังเด้เพื่อว่ายูทูบเบอร์เพื่อนนั่นถ้าเพิ่นไปหากันน่ะก็คือมันมันสิได้ซอยกันดันเด้ช่องแต่ละช่องคือฝากช่องน้ำสินะฝากช่องในเด้อฝากช่องพรพระคือน้ำแน่เด้อพี่น้องพรพระคือ
อ่า อ่า ได้
Channel ฝากน้ำแน่เด้อพี่น้อง
มัน
ฝากกดติดตามให้น้ำแน่เด้
มันก็สิหนุนกันไปแม่นบ่พูดถึง
อ แม่นถ้าเฮาเข้าไปถึงจุดจุดนั้นอันนี้คือหนึ่งเฮาเฮาเปิดร้านแล้วเฮาบ่มีเวลาเดินทางไปจังซั่น
อืมอืม
มันต้องหาเวลา หาเวลา ถ้าว่าหาเวลาไปได้ถ้าว่าเราคุยกับน้องมีเวลาไปมันก็สามารถที่จะ สามารถที่จะทำให้ช่องเติบโตได้อันนี้เราไม่มีเพื่อน กับมิตรว่ามูมิตรเพื่อนที่ว่ารู้จักกันไก่เพื่อนแนะนำแนะนำกันเนาะเบิ่งให้แน่เด้อกด ซับสไครบ์ ให้แน่เด้อ ฝากกดแชร์ให้นำแน่สินะ ฝากแน่เด้อพี่น้องเด้อฝากแน่เด้อ
ไปเห็นเราอัน หลายคนดอกแต่ว่าคืออย่างอันพ่อใหญ่ลาวคนลาวอันที่ว่ากินน่ะ
เออ
เราก็ drop ลงมาได้บัดความติดตามเราก็บ่ค่อยหลายคืออย่างแต่กี้เราได้บัด
เออ
เห็นบ่
มันก็แล้วแต่ ป้อมมันก็แล้วแต่แล้วแต่ว่า
เราเฮ็ดแบบอาจจะซ้ำซากเก่าๆจังซี่เนาะ
ใช่มันต้องมีแปลกแปลกใหม่ไปเรื่อยๆ
มัน
มันต้องมีใหม่ๆไปเรื่อยๆเพราะว่าหนึ่งมันมีแบบ
มันก็หายากเนาะมันก็เฮ็ดยาก
อันนี้เนาะคอนเทนต์มันต้องสร้างคอนเทนต์ใหม่ไปเรื่อยๆ ซอยผมกันพี่น้อง ซอยผมด้านบนนะฮะ ซอยด้านบน
เวลาเห็นเราตัดต่อยบ่นี่
นี่ครับ เราก็ต้องมาตัดต่ออีก
ยังเสียงแผ่วแล้วว่าโอ้ตัวนี้เฮ็ดคลิปแล้วแล้วมาตัดต่อแต่อันใดอันใดให้เบิ่งมันก็ยากอยู่เด้
มาพี่น้องซอยผมน้ำเทิงนะพี่น้องเด้อ อ่าเชื่อมช่อต่อช่อนะเพื่อนๆนะเราก็ต้องมีเกณฑ์วัดก่อนนะเกณฑ์วัดมี guideline ก่อนนะฮะ มี guideline กันเด้อพี่น้องเด้อ มี guideline เนาะ เวลานั้นเราก็ซอยตาม เชื่อมกันไปเลยเนาะเชื่อมช่อต่อช่อไปเลยนะ กลัวมันสิแล้วก็ กลัวมันสิตัดต่อแล้วเนาะ บางเทื่อเราก็ได้ซื้อ โปรแกรมตัดต่อได้พร้อม
อืม
อ่าถ้าเราอยากใช้โปรแกรมที่เขาดีๆหน่อย มันก็มีฟรีอยู่แต่ว่าเราบางทีตอนนี้พี่พ่อจะใส่อันนี้อยู่ แต่กี้พี่พ่อใส่รายเดือนของเขา แต่ตอนนี้ หยุด เพราะว่ามันแพงไง แต่หนึ่งเฮาเฮาน่ะยังบ่มีรายได้เข้ามา เรายังไม่มีรายได้เข้ามาเราแบบ ไปใช้แบบแพงๆก็ไม่ได้นะ ป้อมป้อมต้องมาฝั่งนี้นะหน่อยผม ของป้อมผมลายมากสิ่งที่เป็นของจอมคือ
แม่น
นี่ยากมาแน่ เป็นคนเจ้าชู้
บ่
เป็นคนเว้ายาก
บ่ยากบ่ยากอยู่เจ้าชู้คือสิบ่เจ้าชู้ดอก
ยากหรอกก็เว้าไปซื่อๆเนี่ยล่ะ เว้าให้เธอตอบโต้ฉันซื่อๆเนี่ยล่ะ
อืม
เนาะพี่น้องเนาะ
อืม
เว้าให้ลูกค้าตอบโต้เจ้าของซื่อ เพิ่นมีสองจอมไหมพี่น้องนี่จอมสองจอมเวลาเขาตัดผมมันสิยากมันจะสี่หน้าสี่หลังมันสิ ไปทั่วทิศทั่วแดนนะพี่น้อง เราจะทำยังไงไม่ให้ผมลูกค้าชี้หน้าชี้หลัง เราก็พยายามหลีกเลี่ยงตรงนั้น คือไม่ให้มันสั้นมาก คือว่าให้มันสั้นนั่นแหละพี่น้องถ้าสั้นแล้วมันสิยากผมลูกค้ามันสิซี่ ว่าสี่โกโรกิเดอยู่นี่ นี่พี่น้องได้ให้เบิ่งนี่ อืม รอบอลูกค้าคอยพี่น้อง สีเหลียวย่ำเฮิงหมดจ้ะ สีเหลียวย่ำใดเนาะทุกคนเออ จะเสร็จแล้วเพื่อนๆอันนี้เราก็จะสไลด์ปลายผมข้างบนออกนะฮะเพื่อนๆ สไลด์ปลายผมข้างเทิงออก สไลด์ปลายผมออกนะ ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว แล้วก็เก็บรายละเอียดด้านข้างอีกรอบนึง แล้วก็ส่วนเกินออกนะเพื่อนๆนะ เก็บรายละเอียดให้ลูกค้านะครับ ละเอียดแล้วก็พอพี่น้อง โอเคพี่น้อง คลิปนี้สิได้อำลาพาจากกันแล้วนะพี่น้องนอกจากนั้นก็ฝากช่องพรพระคือ Channel น้ำเนเด้อพี่น้อง อย่าลืมกดติดตามนะพี่น้องเด้อกด subscribe กดแชร์ อ่าคอมเมนต์มานะพี่น้องเนาะใต้คลิปแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเพื่อสิได้มีคลิปใหม่ๆให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันอีกนะพี่น้องเนาะโอเคคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีครับ